รับนะครับซ้ายขวาด้านซ้ายนะ นะเมื่อวานท่านเองไม่ได้เดินทางมานะต้องขอขอบคุณในส่วนผู้ใหญ่ใจดีของท่านนะครับท่านเองเนี่ย ถือว่าสละส่วนตัวเงินส่วนตัวท่านเยอะนะครับก็ถือว่าให้กับ GM ดีไซน์นะครับแล้วก็มีหนังสือ จากโรงพยาบาล
สวัสดีครับผม ครับท่านนายกครับวันนี้เป็นวันแจกโรงทานวัดท่าพูดเป็นวันสุดท้ายเนี่ยเราแจกมานานเท่าไหร่เลยครับแล้ววันนี้แจกอะไรบ้างครับ
ครับ ที่วัดท่าพูดนะครับเราทำข้าวกล่องเนี่ยวันละ600กล่องนะครับ แจกตั้งวันที่ 24 เมษายน นะครับจนวันนี้วันที่ 23 พฤษภาคมเนี่ยก็ ครบกำหนด1เดือนนะครับแล้วก็วันนี้มีผู้มีจิตศรัทธานะครับหลายๆฝ่ายร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภารองนายกนะครับเลขาประชาชนที่มีจิตศรัทธานะครับ ก็ จะมีสมเกาหลีตังกวยจับนะครับแล้วก็มีน้ำดื่มสทธงชัยนะครับแล้วจะมีเสื้อจากคุณหมึกนะครับบริษัท GM Design นะครับที่มอบเสื้อมาแจกให้กับ คนที่มารับข้าวกล่องเนี่ยวันนี้ทุกวันนะครับ แล้วก็ ทุกคนนะครับแล้วก็วันนี้ก็เราก็ทำการแจกเนี่ยเตรียมไว้ประมาณ 1,200 ชุดนะครับทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวกล่อง นะครับไม่ว่าจะบริษัทโสมที่เอาโสมมานะครับ จะเป็น ข้าวนะครับแล้วก็ป๋องแดงน้ำยาล้างจานเงาะนะครับขนมเด็กนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายๆหลายๆอย่างนะครับก็มากมายนะครับที่วันนี้ที่ ผู้มีศรัทธาเนี่ยนำมาแจกให้กับ ประชาชนในละแวกนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายทุกส่วนเป็นอย่างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นอสมอพปรนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเทศบาลที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาจัดระเบียบแล้วก็มาจัดในการแจกในวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายเป็นอย่างสูงต้องขอขอบคุณมากครับ
ต่างด้านขวาของเกาหลี บริษัทผมจะแจกโดยเป็นกระป๋อง
ครับวันนี้มีข้าวกล่องนะครับ 1,200 กล่องนะครับแจกประชาชนละแวกวัดท่าพูดเนี่ยทุกคนนะครับ แล้วก็มาด้านนี้นะครับ ก็จะมีทางบริษัทโสมเกาหลีตังกวยจับนะครับวันนี้ได้นำมา 1,200 ขวดนะครับแจกให้พี่น้องประชาชนทุกคนให้ได้รับนะครับ แล้วก็มาด้านนี้นะครับ ก็จะมี มาด้านนี้ครับเขาจะมีเงาะนะครับ แจกเด็กๆทุกคนนะครับไม่ว่าคนโตนะครับผู้ใหญ่ทุกคนนะครับ จะได้รับเงาะ นะครับโอเค นะครับ แล้วจะมีกระป๋อง ข้าวน้ำยาล้างจานนะครับอยู่ในกระป๋องนะครับที่จัดแจกนะครับวันนี้ นะครับ แล้วก็ ขออนุญาต คุณพี่คนนี้ไซส์อะไรเอ่ยนะครับจะมีเสื้อจากคุณหมึกนะครับ บริษัทGM Design นะครับที่มอบเสื้อมาแจกให้ทุกๆคนนะครับไซส์ L นะครับวันนี้โอเคต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วมาด้านนี้ก็จะมีขนมเด็กนะครับ เด็กก็จะมีขนมนะครับอีก3ห่อนะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับผู้ใจบุญ ทุกๆฝ่ายนะครับ ที่วันนี้ไม่ว่าจะเป็นเงาะ ขนม เสื้อ นะครับน้ำดื่ม นะครับข้าวกระป๋องน้ำยาล้างจานนะครับสมกะหรี่ตังกวยจับแล้วก็ข้าวกล่องนะครับก็มี ผู้มีทาทุกภาคส่วนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยคนละไม้คนละมือนะครับในการจัดแจกในวันนี้ครับ หนูว่าหนูมา โอเค
ครับก็
แม่และเด็ก
ในส่วนครับ
แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งครับก็มีหนังสือแม่และเด็กนะครับจากโรงพยาบาลวิชัยเวชนะครับก็จะมาให้
ผู้ใหญ่ รับข้าว รับ โสม รับน้ำยาล้างจาน
มารดานะครับที่เพิ่งคลอดนะครับหรือจะคลอดนะครับ
นะครับรับ
เป็นหนังสือการดูแลแม่และเด็กนะครับ จากโรงพยาบาลวิชัยเวชครับ และด้านนี้ด้านครับด้านสุดท้ายนะครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ก็จะมีน้ำดื่มนะครับน้ำทิพย์ท่าจีนนะครับจากสท.ธงชัยวงศ์สุวรรณนะครับก็ต้องขอบคุณท่านด้วย
ครับดูระยะด้วยนะครับดูระยะด้วย
นำไปเกือบจะทุกชุมชนนะครับ
นะครับดูระยะด้วยครับ ครับวันนี้ก็มีสสธงชัยวงศ์สุวรรณนำน้ำดื่มมาจัดแจกด้วยนะครับ
โอเค
ครับเชิญครับเชิญรับเงาะเด็กรับขนมข้าวสารวันนี้ 2,100 กิโลครับ
ไม่ใช่เขาไม่ได้เอาก็ต้องบอก
จากเสื้อคอกลมนะครับ 1,200 ตัวจาก แล้วก็จะมีด้านขวานะครับมีสท.วรุษจินดานนท์หรือพรพัฒน์เจริญแจกเสื้ออยู่แล้วท่านประธานหลังเกียรติเพชรแจก
เรียกเด็กมาอย่างเดียว เด็กมาทางนี้เลยเด็กมาทางนี้เลย
ใครจะรับเสื้อมาด้านหลังดูไซส์ด้วยครับดูไซส์ นะครับดูไซส์ ครับรับกระป๋องท่านละท่าน เดินดูระยะด้วยนะครับดูระยะด้วยนะไม่ต้องรีบครับดูระยะ ครับสสคุณครับสสสุทัศน์เลิศสำราญแหมนึกชื่อ ช่วยบันทึกภาพ แจกคนเข้ามาเยอะเป็นพันนะครับเราต้องดูด้วยครับแจก แล้วก็มีเสื้อคอกลม 1,200 ตัว จากคุณหมึกชุดนี้ไม่ต้องมาแล้วนะ ปิดโรงทานแล้ว พูดนะเบื้องต้น หนึ่งเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ เบื้องต้นนะครับก็จะให้พี่น้องรับทราบว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะเพราะว่าห้ามไปที่อื่นนะครับและรถเป็นของท่านด้วยนะครับ ผมจะสมบูรณ์นะครับขอขอบคุณใจของท่าน สะสมไปสะสม ด้านขวาสะสม ด้านซ้ายก็จะไป จากท่านนายกประจำจันทบุรี ได้เลยครับรับแล้วอย่าไปยืนอยู่ตาม ต้นต่าง ห้าม นั่งเลยบางที อยู่ว่าไหนครับแล้วก็มีส่วนของมาตรการ จะตั้งด้วย เลขาก็จะดูแล